โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะก็มาแบบสั้นๆแลกเชลเนาะ ID เดียว ID ผมนั่นแหละส่วนถ้าใครอยากจะให้เอามาแลกเปลี่ยนแลกเชลนะครับผมก็ส่งเข้ามาได้แล้วกันเนาะที่ Inbox Fanpage โอเคก็แลกเชลครั้งนี้นะครับผมก็คือเราต้องแลกให้ครบ 15,000 cash จึงจะได้2ชุดนะครับผมถ้าแลกชุดแรกก็จะได้นี่เลยฮะ Royal Player รับไปเลย top 50นะครับบวก1ถึงบวก3แล้วก็จะเป็นคูปองส่วนลด 30% นักเตะทุกปีนะครับผมแล้วก็ถ้าแลกเพิ่มอีกเป็น 15,000 cash ก็คือเอาง่ายๆถ้าแลกครบ 15,000 cash ก็จะได้ทั้งชุด top 50 แล้วก็ top 30 ซึ่งชุด top 30 ก็จะมีเงิน 30M นะครับผมเงิน 30M แล้วก็ การ์ดนี่เลยครับผมการ์ด LP top 30 การ์ด LP top 30 แล้วก็จะเป็นบูธนะครับผมบูธโปรโมชั่นเนี่ยเอาง่ายๆตีบัวนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปรับกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับมา top 50บวก1ถึงบวก3นะ ไป โอ้ย ได้บวก3เลยว่ะโอ้โหเคลาปิเก้ 238M นะครับผมเอาเรื่องว่ะ โอ้โห มา ขอคริสเตียโนโรนัลโดบวก3หน่อยที่ GM จะเป็นบุญอย่างมากไป โอ้โห มาเชลาโน่นะครับผมบวก2 67 ล้าน top 30โอ้โหโอเคนะครับผมก็จบกันไปเนาะสำหรับแลกเชลเอารวมๆแล้วก็ได้ประมาณ 300M นะครับผมถ้าบวกเงินไปอีก30ก็ 330M โอเคถ้าใครอยากจะส่งเข้ามาให้เปิดแลกเชลนะครับผมก็ส่งเข้ามาได้ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye ฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ